ด้วย ถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำทรายลอยได้ โอเคเริ่มเลย สิ่งที่คุณต้องใช้บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกที่ไม่ใช่ น่าจะใช้ทรายก็ได้ครับ โอเค ที่มันวางแป้นเหยียบได้บล็อกอะไรก็ได้ที่มันวางแป้นเหยียบได้ โอเค แล้วคุณต้องใช้แป้นเหยียบอะไรก็ได้ แป้งเหยียบแล้วก็ทรายครับทรายเนี่ยมันเป็นเหมือนทราย ที่อยู่บนอากาศแล้วตกครับ ก่อนอื่นคุณเตรียมแล้วก็วางบล็อกไปเลยครับ วางบล็อกแล้ววาง แป้นเหยียบ แล้วก็วางทราย แล้วต่อไปก็คุณก็ต้องทุบ บล็อกออกนะครับ ถ้าเกิดคุณทุบแป้นเหยียบเนี่ย มันก็จะตกลงมา แต่ถ้าเกิด คุณ ทุบบล็อกมา มันก็จะไม่ตกมา มันน่าจะเป็นเพราะบั๊กเหรอ โอเค ไหนพวกที่เหมือนทรายก็ใช้ได้นะ หรือวาง ไหนไอ้พวกที่เหมือนทรายที่มันตกลงมาแล้ว บล็อก มันตกมา ที่มันตกชอบตกลงมา เฮ้ยผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ เอาบล็อกที่เหมือนทราย ใช้บล็อกอะไรก็ได้ผมทำให้ดูอีกทีนะครับบล็อกอะไรก็ได้ แล้วแป้งเหยียบวางไป ใช้ทรายวาง แล้วทุบบล็อกห้ามทุบแป้งเหยียบไม่งั้นมันจะตกลงมาโอเคทุบบล็อก โอเคมันก็ไม่ตกลงมาขอจบ ทุกอย่างทีวีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่คือความรู้ของรายการทุกอย่างทีวีนะครับ ขอบ๊ายบายไปเพียงเท่านี้